เดี๋ยวก็เลิกไปไหนแล้ววะ
คนตอนนี้คิวไปที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วว่า เออ
เมื่อกี้ฝรั่งมาถามบอกว่าอ๋อฮัลโหลอ๋ออะไร
ยั่วแบบ
ตอบไม่ถูกอ๋อ
<laughs>
Thai food ทาโกยากิห้าลาเขาก็งงไป
เออ สรุปมันคืออะไรเนี่ย
มันคือขนมโคกค่ะ
เออ ยั่วมาก เออ อร่อยมากจ้า อร่อย อร่อยจริงก็เปล่า ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กาวว่าเสียงดัง ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ชีเน่อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ วีทุกคนวันนี้เปิดตัวที่สยามเซ็นเตอร์ ทุกคนคงจะแบบแปลกใจเนาะ เพราะปกติชีเน่เปิดตัวต้องเปิดตัวที่ไหนคะ ตลาด <laughs> วันนี้อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะคะ มาอัปเดตมาถ่ายคลิป แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะ จะพามากินขนมครก ไม่ต้องแปลกใจเลย ขนมครกเจ๊แขกแหกปากจ้า บุกมาในกรุงเทพแล้วนะคะ นาง say hello ทักทายมาเมื่อวานว่า พี่เน่ไม่เห็นมากินขนมครกเลยฉันก็เลยถามว่าอยู่ที่ไหน นางบอกว่าอยู่ระหว่างสยามพารากอนกับสยามเซ็นเตอร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไป ซึ่งถามว่าเดินถูกไหมอะไรไหมก็ไม่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาปะทุกคนไปกัน อ๋อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ชีเน่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเจ๊แขกกันค่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน มันต้องไปทางไหนวะบี เดินเดินไปก่อนเนาะ <laughs> ไม่ฉันว่าต้องขวาสิ เพราะว่าลานเชื่อมมันจะอยู่ทางด้านนู้นอ่ะเดี๋ยวเดินไปก่อนเดี๋ยวก็เจอนะคะทุกคน เขาเขาต่อแถวทำอะไรกันยาวมาก เออ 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 เออเลิศมุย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 ปลาลาตา <laughs> เพื่อความปัง ตอนนี้เราก็ถึงลานน้ำพุแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินเข้ามาก็เจอเจ๊แขกเลยนะจ๊ะเจ๊แขกเขาก็จะอยู่แค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ ก็คือวันที่ลงคลิปเนี่ยไม่มีงานแล้วนะคะ งานจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ move on ไปหาเจ๊แขกกัน ซึ่งคนเยอะมากเลยอะบีเห็นเขาอยู่ไกลๆ เดี๋ยวไป say hello นางกันจ้าไปทุกคน
แม่มาวันที่ลูกกำลังจะตายอ่ะ
จริงเหรอ สวัสดีค่ะ
โอ้ยว่าซันสู
สวัสดีเจ๊แขกด้วยนะคะ สวัสดีพี่มินด้วยค่ะ
โอ้ยเรียกพี่มินเลยวันนี้
เออ วันนี้ วันนี้เข้ากรุงเทพนะคะ
โอ้ยเป็นสาวชาวกรุงหลงตั้งแต่ลานจอดรถงงมากจริงไม่เคยแบบอยู่ที่แบบนี้ไง
จริงเหรอ แก แกจะเดินหมุนข้างในอะประมาณสองรอบหาทางออกไม่เจอ
เชื่อไหมว่าวันแรกมาถึงอ่ะจอดรถอ่ะอีดอกวนอยู่ตรงนั้นเลยไม่รู้เป็นห่าอะไร
เออหุยปังมากทุกคนวันนี้นะคะ ก็เปิดกันกี่เตาเนี่ยแขก
สิบสี่จ้า
สิบสี่เตาค่ะ ถามว่าทันไหมก็ไม่ทันนะคะ
ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานน้องเติร์กมาก็คือไม่ได้กินนะคะ รอไม่ไหว
ใช่ค่ะเราแช่งให้ตายทรมานป่านนี้ไม่เดสมอลเล่งไปแล้วเหรอ
นางบ่นดูว่านางไม่ได้กินทุกคนเดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีไส้อะไรบ้างนะคะ ทางด้านนี้เป็นอ๋อมันม่วงนะจ๊ะ
อย่ามันม่วง
อ่ะให้แขกบอกดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้นะคะก็มีมันม่วงมาจากนอร์เวย์นะคะมะพร้าวนะคะอิสราเอลแน่นอนค่ะเพราะน้องอาร์ตอาร์ตสนิสกาคาแมสอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็มีฟักทองมาจากตุรกีนะคะข้าวโพดมาจากแคลิฟอร์เนียค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือเผือกอีสานเหนือค่ะ
เออ เออ ซึ่งทุกวันวัตถุดิบจะมาไม่ซ้ำกันในแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะ
แล้วแต่ว่าลูกค้าครับกระเป๋าตังค์ใครหล่นไหมครับหลอก
หลอก อ่า
เห็นแกเงิน
มุกนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม
เออใช้ได้ตลอดด้วยสู่เพราะเงินสำคัญที่สุด
อุ้ยชนะจะมาเมื่อวานแล้วเมื่อวานมีหูเหมือนฉันเลยอ่ะ
วันนี้ก็มีแต่วันนี้ใส่ไม่ได้แล้วเพราะวันนี้บล็อกสีฟ้าไปแล้ว
เออ
แบบสุดมากพารากอนนี่คือแบบที่สุดแล้วที่หนึ่งตะวันนาจะมาแพ้พารากอนมาได้เด้อสัว
เออรอด อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
จะไปตั้งแต่วันแรกแล้วสุเป็นลมโอ้ยตอนแรกคิดว่าพี่ไอซ์อ๋อไม่ใช่สวัสดีครับ
นี่ ไอไหน ไอซี่เหรอ
ไอซี่
ไอซี่กินยั่ว ตอนนี้ได้ข่าวว่าไอซี่จะกินงูสิงแล้วนะคะหลังจากกินกบ
โอ้ตาย
นะ
เออเอาสิจะเป็นแบกิวอีกแล้วจ้ะ
ต้องเรียกกระแสนิดนึง
อย่างว่าชีจะกินอะไรก็ได้เพราะกินชีกินอะไรก็อร่อย
นี่ทุกคน
ใจเย็นนะครับหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ
ไส้ยังแน่นเหมือนเดิมนะ ทุกคนดูไส้มะพร้าวเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นมันม่วง
เราจะแบ่งหน้าที่กันนะครับสิบสี่เตานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวกับมันม่วงเผือกกับข้าวโพดแล้วก็ฟักทองจ้ะเพื่อให้มันไปไว
ใครแคะอะไรมั่ง อ๋อเผือกข้าวโพดฟักทองจะไปอยู่ทางพี่มินนะคะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นอ๋อมันม่วงนะคะ แล้วก็มะพร้าว เออเออเออขอดูสีปากหน่อยสิแบบยั่ว
รส
เออ
เมื่อกี้ฝรั่งมาถามบอกว่าอ๋อฮัลโหลอ๋ออะไร
ยั่วแบบ
ตอบไม่ถูกอ๋อไทยฟู้ดทาโกยากิท่าลาดเขาก็งงไป
เออสรุปมันคืออะไรเนี่ย
มันคือขนมโคกค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังแบบว่าเอามะพร้าวออกมาหูแน่นมากเออ
อ๋อหยิบครับหยิบค่ะเนี่ยค่ะ
หยิบคิวได้เลยค่ะ
เออหยิบไปเล ยหยิบไปเลยสู
มาถึงเราก็ดึงคิวได้เลยนะคะ
เดี๋ยวก็เลิกไปไหนแล้ววะ
คนตอนนี้คิวไปที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วว่า
พี่ก็ไม่บอกนะว่าชอบคนขายขนมครกอะเห็นมากับคนแคะ รอดแบมือเลยค่ะ
เอ
อุ้ยดีอ่ะ
อ อุ้ยนี่เขาได้พิสิทธิ์อะไรอ่ะ
หล่อ
เอาหล่อได้แบบนี้เลยเหรอ
เออ
อยากกินข้าวอุ้ยอยากกินขนมครกจังเลย
เขามากับแฟนแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เลิกกันเดี๋ยวเขาก็เลิกกัน
มะพร้าวค่ะ แบบยั่วยั่วค่ะ หุยไส้แน่นมากทุกคน ดูดิ แบบเกินเหตุมากนะมาดูนะคะ แค่ครกนี้กัน นี่นอนที่ไหนเนี่ย โอเรนเตน
เออเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะตรงโรงแรมติดกับห้างอะค่ะ
เออ
ก็แบบรถอะค่ะ
ฟังค่ะ
คืนแรกนอนที่นอนล้านกว่าค่ะบนรถจ้าบนรถจ้า
นอนบนรถจริงเหรอพี่มิ้น
จริง
อ้าวทำไมอ่ะ มาเช้า
ไปงานมาไปงานมาก้อนไปพาราไดซ์มาก้อนแล้วก็มาพารากอน
อ๋อเลิศเดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่าขึ้นห้างแบบหรูๆนะคะ วันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เออถ้าในนี้จะขายกล่องละเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบนะคะ
เพราะว่าตอนเรามาเราจะขายห้าสิบคราวนี้มีคนดูถูกก็เลยขายเจ็ดสิบเลยค่ะ
เออเลิศ
หลอกจ้าอันนี้คือมันมันต้องบวกหลายอย่างไงจ๊ะ
แต่ แต่ความจริงตอนที่เราขายที่ตลาดนัดที่เราไปเจอกันก็คือกล่องละสามสิบป่ะ
ก็ห้าสิบแล้วจ้ะ ยี่สิบ สามสิบสามสิบ
สามสิบสามกล่องร้อยเป็นโปรโมชั่นนะคะ มี เอฟ ซี หลายคนถามมาว่าเจ๊แขกเขาไลฟ์สดขายของเขาไม่ขายขนมครกแล้วหรอ
ขายทั้งสองจ้าแต่ว่าตอนนี้ต้องมารับงานที่โดนตกค้างเมื่อตอนโควิดสี่สิบงานก่อน
โอ้ตอนนี้ยังรับงานนอกไหม
รับจ้าเนี่ยเขาจองมาแล้วก็คือตอนเช้าบวชตอนเย็นสวดศพงงมากแม่
อ่าทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าใครนะอยากแบบว่าต่อเจ๊แขกไปออกงานก็เดี๋ยวชีเน่ลงรายละเอียดเบอร์โทรแล้วก็แฟนเพจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะกะทิจ้า
โยโย่บดบด
คือ ขนมครกนางอ่ะทุกคนจะแบบว่าเรียกว่าอะไรหอมหวานแบบกะทิแบบแน่นแล้วก็ติ่งเค็มนิดๆแล้วก็ถ้าสมมติซื้อไปนะทุกคนแช่ตู้เย็นแล้วก็เวฟก็คือยังทานได้นะคะ
ใช่จ้ะมีใครก่อนถือก่อนห้าศูนย์ห้าไหมครับอ๋อเบอร์อะไรคะรอ
เดี๋ยววันนี้นะคะชีเน่จะซื้อขนมครกเจ๊แขกไปฝากเจ๊ตอกแตกเดี๋ยวดูว่าเจ๊ตอกแตกจะกินหรือเปล่าจะกินหรือเปล่าแล้วก็
อุ้ยตายแรงมาก
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ชีเน่จะซื้อขนมครกไม่ใช่ซื้อส้มตำเจ๊ตอกแตกนะคะ ให้แก๊ปมาส่งที่ร้านตรงนี้เลยเจ๊แขกแล้วก็พี่มีนแล้วก็ทีมงานได้ชิมกัน
ได้อยู่สู
ก็คือกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปนะคะ
ลั่นลั่นเลยค่ะ
ขอแลดๆหน่อย
ลั่นลั่นเลยค่ะ
โยนมะพร้าวได้ไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆจะสู
<laughs> บัตรคิวไปที่ห้าร้อยแปดสิบสามแล้วคุณพี่ อยากได้บัตรคิวเร็วก็แลกกับพี่ได้นะ พี่บัตรคิวที่สิบดึงดีๆระวังขาดอ๋ออ๋อ อ้ายเออ
หนูหนู หนูบัตรคิวลูกบัตรคิวสู
เออขอโทษค่ะ
ให้ฉันได้แอลบ้างเหอะกรุงเทพอะ
ตอนนี้ก็แบบว่าคิวแน่นมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมขนมครกเจ๊แขกกันนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะสามกล่องสองร้อยบาท เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ แล้วก็ไปฝากเจ๊ตอต่อด้วย แขกไปแล้วนะ คนเยอะมากเลยรอจะเป็นลมบ๊ายบายนะคะทุกค
บ๊ายบายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับชีเน่
น
ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ จะเป็นลม โอ้โหทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบว่าเขาขยายร้านแล้วนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะข้างบนอย่างเดียวนะคะ ข้างล่างก็คือลูกค้าเยอะมาก แล้วก็วันนี้เจ๊บอลพารวยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขนมครกไปให้เจ๊บอลพารวยชิมแล้วก็เจ๊ตอต่อชิมกันนะคะ สวัสดีเจ๊บอลพารวยค่ะอ๋อผิดคนอ่ะนี่ก็ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ๊บอลพารวยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชิเน
สวัส่ดีค่ะอุ้ยเออฉันอยากรู้ว่าเอ้ยงวดนี้เลขเด็ดจะออกอะไรเป็นแนวทางนู่นนี่นั่นพอเขาบอกว่าสี่งวดห้างวดติดแล้วทุกคนค่ะ
สวัสดีคุณแม่ค่ะ โอ้ ได้ค่ะ โอ้ได้ค่ะ
ยังไงจะติดตามเจ๊บอลได้ที่ไหนคะ
อ่าทางเพจ Facebook นะคะ เจ๊บอลพารวยสองค่ะ
เจ๊บอลพารวยสองแล้วหนึ่งไปไหนอ่ะ
อ่าไม่มีค่ะชอบเลขสองค่ะเออ
อ๋อเจ๊บอลพารวยสองแล้วก็วันนี้ขนมครกเจ๊แขกนะคะ นี่
ค่ะ
ตอนนี้สภาพก็กลายเป็นแกงแล้วนะคะ ขนมครกเจ๊แขกแหกปากวันนี้ไปซื้อมา
อื มค่ะแม่
ฉ่ำๆลองชิมดูอร่อยไหมนี่ทุกคนไส้มะพร้าวค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องชิมเป็นคู่
อ๋อแม่อ่ะโอเคโอเคอ่ะเราลง
เอ อเป็นคู่แล้วก็เข้าปากเลยแบบยั่วๆนี่ดูดูไส้ดิ
อู้คุณแม่
ไส้อลังการมาก
อ่ะดูไส้ก่อน
เออยั่วมากเออทองเทิงนี่เดี๋ยวให้คุณพี่ชิมหนึ่งชิ้นนะคะ
อืม อืม
เออยัดเข้าปากเลยค่ะชูใส่กล้องนิดนึงอันนี้เป็นไส้ เอ่อหัวมันนะคะ เขาเรียกไส้อะไรวะเออฟักทองจ้าเข้าปากเลยจ้า อืม
อืม
แบบยั่ว ไส้ข้าวโพดค่ะข้าวโพดแบบเกินเหตุค่ะเนี่ยเข้าปากเลยค่ะ อ่ะ อืม
อืมแม่แต่ แต่ไส้เขาแน่นจริงนะแม่
แล้วจะออกหวานมันเค็มนิดๆไม่ห่วงเครื่องคนใครอยากรู้แนวทางเลขเด็ดติดตามเจ๊บอลได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามูฟไปหาเจ๊ตอกแตกกันค่ะไป
ไปค่ะ
มาบุกหาเจ๊ตอตอค่ะแม่
เออ เออ
ต้อนรับเนาะ
ใช่
ซื้อขนมครกเจ๊แขกมาฝากต้องลองชิมก่อน
อุ๊ยขอบคุณมาก
มาให้กินชิ้นเดียว
เอา
เอากินก่อนลองชิมลอง
ต้องจะกินมะพร้าวตรงไหนมา
แต่ตอนนี้มันจะไม่กรอบมันนิ่มไงมันปิดมาแล้วมันอบเนาะ
อุ๊ย
เออไส้มะพร้าวจ้า
เขาบอกว่า เออ
เออแบบยั่ว
อร่อยมากจ้า
อร่อยอร่อยจริงก็เปล่า
อืม
อร่อยจริงต้องกินฟักทองด้วย
ไม่ชอบกินข้าวโพด
เจ๊ต่อต่อฟันเรียงตัวสวยเหมือนข้าวโพดนะคะ
อืมอืม
เออ
แกงร้อยหนึ่งทุกคนค่ะ
ข้าวโพดเข้าอีกหนึ่งจ้า
อื
ยัวยัวจ้า
ม ฉ่ำมาก
เอ อฉ่ำฉ่ำแม่ตุ๊กอ่ะ
อร่อยแก
อ่ะให้แม่ตุ๊กชิมบ้างนะคะฟักทองเลยแม่จุกๆไปเลยหนึ่งชิ้น เออแม่ต้องใส่เข้าปากให้หมดเลย เลิศเออฉ่ำตอนนี้นะคะทุกคนเจ๊แขกเขามาขายที่พารากอนนะคะก็ขายเสาร์อาทิตย์ซึ่งคลิปนี้ลงไปก็คือเจ๊แขกไม่ได้ขายแล้วนะคะ
งงมาก
สำหรับวันนี้ก็มาหาเจ๊ตอตอนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปสนุกสนุกกันเกิดขึ้น
อืม ได้
เรื่อยๆฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกูตั้งแต่เช้าดูมึงแต่งหน้านัดมากวนขนมจีนกูงงมาก
แต่งหน้า
นัดกูมาตักขนมจีนมึงแต่ง
<laughs> ขนมจีนหมดยัง
หมดแล้วแม่
โอ้ยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะได้กินขนมจีนหรือเปล่าวะยังเหลืออยู่ไม่ต้องกลัวได้กินขนมจีนแน่นอน
เอ อ
สวัสดีขอบคุณเจ๊ตักแตกนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ๊บอลพารวยขอบคุณเจ๊แขกนะคะขึ้นให้ตรงนี้เลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะชีเน่กลับมาแล้วนะจ๊ะจะมาอัปเดตร้านต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า